อยากกินอ่ะ
โอ้โหก็ไม่แพงหรอก
โจเอ้ยโจปิดพัดลมวันนี้วันดีนะครับ ครบรอบ 48 ปีนะครับ
ไม่ต้องเอาอย่างนี้แหละ
หลายวันมาแล้วของพี่บุญเลิศนะครับ
ไม่ไม่ไม่พอพอพอไม่เอา
ปิดหน่อย
พอพอแม่ปล่อยเลย
แล้วก็มาเจอแขกลูกค้าที่อยู่ในร้านเรียกมาอวยพรหมดเลยครับเนี่ย <laughs> เอ้าเป็นไงครับ
นะ เอา
เบียร์ไม่เก็บ
ฮะ
เนี่ยเนี่ยแฟนอันนั้นน่ะหลัง อันนั้นพี่พี่สาว
มึงหน้ามึงเหมือนกันวะ
พี่ ไอคนที่ถ้าคนเนี้ยไม่เหมือนแฟนอะคนเนี้ยจะเหมือนกับแฟนสาม
เหรอ
อืมก็ดูดูนี้ดู
ยังก็ได้ ยัง
เอนโจ
ยังยังก็ได้แปดสามเลยตอนเนี้ย
ครับ
แต่ใครถามผมก็บอกแปดสามผมขี้เกียจตอบคำถาม
ใช่พี่ถ้าคนเป็นพี่อ่ะ พี่อันนี้แฝด
มันพี่แต่นี่มันเหมือนกัน
แต่แฝดอ่ะจะไม่เหมือนกันหรอก
อันนี้ห่างปีนึงเหรอ
ฮะ
ห่างกันปีนึงเหรอ
ห่างกันเก้าเดือน
หัวปีหัวปีต้นปี
เอา เอาเอาเอาใครนำใครนำเจเจมส์นักร้อง
ปีต้นปี
เอานำเร็ว
Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday to you to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดครับพี่บุญเลิศครับ
ครับขอบคุณครับสารวัตรขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกิดครับ ครับ
แข็งแรงแข็งแรงค่ะ
ครับ
โอ้โห
ว้าว
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าวหนึ่งสองสาม Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดครับพี่เลิศครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ สุขภาพแข็งแรงครับอ่า
โอ้ย ขอบคุณครับโจ
ครับ สุขสันต์วันเกิดขอบคุณครับ แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วม Happy Birthday ครับ อันนี้ก็แขกมาเพิ่งเจอกันนะครับมาร่วมอวยพรครับครับ
แน่น้ำหมดพอดีเลย
โอเค เอาเข้ม
ชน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 ก่อนชน
เอาเข้มเข้มเอาเติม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 
ไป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 
เอาไปลองกินเค้กเลยไปซะแล้ว
เอาไปแล้วอืม
เออไอ้ไป
ครับผมขอบ ครับขอบคุณครับ
ไปตื้อตื้อตื้อเศร้าอ่ะ
มาครับขอบคุณครับ
ครับ
ไอ้
ไหนไหนดูดิดูหันมาดูดิ Happy Birthday พี่เลิศฮอนด้าโอเคครับ สวยมากครับ
อาชน
เอา Happy Birthday พี่
ของครับ
ครับ Happy Birthday to you ขอบคุณเจ้าของร้านครับที่เลี้ยงครับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ ที่ลดที่ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ครับ อันนี้เพื่อนผมเองครับเจ้าของร้านนพวรรณนะครับเนี่ยรุ่นเดียวกันดูสภาพแล้วกันว่าผมแก่ว่าแก่เยอะขนาดไหนครับ
ตัวเล็กเหรอตัวเล็กหรือตัวใหญ่
นี่นี่คนนี้คนนี้
อ๋อ มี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 ที่ไหนเอามีดอาจารย์.